เอาละครับ เราก็กลับมาอีกแล้วนะกับเกม Survivor.io นะครับตอนนี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่คือ ดีไซน์เสื้อผ้า ดีไซน์เข็มขัด โอ้โห นี่อะไรวะเนี่ย เก็บของนะ อ๋อ เสบียงนะครับ เดี๋ยวเราดู ad สักนิดนึงนะ เราก็จะได้ของฟรีนะเนี่ย เอาละครับ ได้ดีเข็มขัดกองทัพมาว่ะ เฮ้ย เอาเลยครับ ตอนนี้เราจะมาลุย อ๋อ นี่ลาดตระเวนได้ของมา อ๋อ นี่ครับ ได้เงินมา 50,000 นะ XP ด้วยนะ โห ได้ชุดมาด้วยว่ะ อ้าว แล้วถึงเลเวล 5 เฉยเลยครับ ถึงเลเวล 6 เลยว่ะ เฮ้ย ถึงเลเวล 7 เลยเว้ย เฮ้ย ทำไม มันถึงง่ายถึงได้อย่างงี้ เอาแล้วครับ เราต้องไปอัพเกรดตัวเราหน่อยนะ ปลดล็อกไปเลยครับ โอ้ย แต่การปลดล็อก1ครั้งก็เยอะเหมือนกันเนี่ย โอเคครับ เราไปลุยด่านเลยกันดีกว่านะครับ สวนในเมืองนะ ลองดูซิว่าเราจะเก่งขึ้นแค่ไหนนะ ปั๊บ มา เอาละครับ รอบนี้ต้องผ่านให้ได้นะ นี่แน่ เฮ้ย ลืมไปว่า โดนบีครับ ลืมไปว่า เจ้าผีเสื้อนี่นะ ไปเหยียบมันก็เป็นพิษนะครับ ถ้ามันตายเราต้องอย่าเหยียบมันนะ พี่จิ๊บรู้แล้ว พอแกทำอะไรข้าไม่ได้หรอก รับไปก่อนครับ ดาบคาตานะ ขว้างลูกบอล บุมแรงดีกว่า ดูดิว่าบุมแรงจะทำอะไรได้ อ๋อ บุมแรงมันก็ขว้างไปแต่ว่าขว้างใกล้ๆนะ โอ้โห ผีเสื้อมาว่ะ ต้องรอให้พิษมันหมดนะครับ พอพิษมันหมดแล้วเราค่อยๆเข้าไปเก็บได้นะ ถ้าพิษมันยังไม่หมดเราก็ยังไม่ต้องขยับตัวนะครับ พิษของมันอันตรายนะ ค่อนข้างจะอันตรายนะ เจ้าผีเสื้อเนี่ย ขว้างอิฐว่ะ ลองดูดิขว้างอิฐมันเป็นไงวะ ไม่น่าเลือกเลยขว้างอิฐ มาเพื่อ โอ้โห ระวังครับ ระวัง พี่จิ๊บแค่อยากลองเลยนะว่าขว้างอิฐมันคืออะไรวะ เกาะคนจรว่ะ โดนประเภท ใช้โดนเนี่ยครับ เดินใส่เลยครับ ศัตรูมันยังอ่อนนะ เลือดมันยังไม่เยอะนะครับ เดินใส่เลยน้องๆ ไม่ต้องกลัว โอ้ย ซอมบี้กำลังมาว่ะ งานเข้าแล้ว อ้าว เฮ้ย โอ้โห ผีเสื้อมาครับ รีบเดินนะครับ วงแตกนะ ผีเสื้อพิษนะครับ มันนำเอาพิษมาให้เรานะ แหมฉันรู้ดีหรอกพวกแก เดินหลีกออกมาเลยครับ พลัง HP เพิ่มว่ะ เอาพลังอิฐดีกว่าพี่จิ๊บอยากขว้างอิฐใส่หัวมันนะครับ เก่งขึ้นเร็วขึ้นอีกนะอ้าวเวละบอสมาครับ โหฉันยังเก่งไม่พอเลยว่ะ เอาละครับมันขีดจำกัดแล้วนะ เจ้าบอส ผีเสื้อครับ โอ้โหโอ้โห โอ้ยยา ไม่เข้าใกล้ไม่ได้เลยน้องๆเข้าใกล้ไม่ได้เลยว่ะ เอาแล้วไม่ยิงยิงละโดนอะโดนเราไม่ยิงฮะ โอ้โห งานเข้าแล้วว่ะ พลังเรายังไม่เยอะพอนะครับ โอ้โดนไปอีกหนึ่ง เอาอิฐไปขว้างใส่แมลงเนี่ยนะโอ้โหแมลงผีเสื้อเรานะ โอ้มันเข้ามาใกล้เรื่อยๆครับน้องๆสงสัยต้องปะทะว่ะ ต้องปะทะว่ะ ไม่มีทางเลือกครับมันยิงมั่วนะไอ้ missile พวกนี้โอ้โห เอาแล้วครับอ่ะ รถไฟนำโชค ไม่ใช่สิงโตนำโชคอีกแล้ว เอาอะไรมาให้ฉัน โอ้ดาบคาตานะครับ เอาละ โดนบีครับ อะไรดูวะ เงินไหม อิฐครับพลังอิฐ เอาอะไรมาให้ฉันวะเนี่ยโอ้โห โยนอิฐเวรกรรม อ๋อเริ่มไม่ตายครับเริ่มยากนะน้องๆเริ่มฆ่ายากนะ เอาแล้วครับ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วว่ะ โอ้โหหมา เราต้องพยายามหากล่องแล้วน้องๆ กล่องว่ะ เวลไม่ขึ้นเลยน้องๆแต่ถ้าเราได้กล่อง ถ้าได้แม่เหล็กตอนนี้คือสุดยอดมากเลยนะ โอ้โหไม่ได้ว่ะ งานเข้าแล้ว เอาแม่เหล็กสุดยอดครับไม่แน่ดูดมาหมดเลยนะฮะ ตอนนี้เราจะเอาอะไรดี คู่มือพลัง damage นี่แน่ โอ้โห damage ไป2เท่าโดนครับ มุมแรงครับ มุมแรงอันใหญ่ครับ เอาละโอ้โหตอนนี้มุมแรงเราสุดยอดแล้วนะ แต่มุมแรงมันมี delay อยู่น้องๆเห็นไหม โอ้ อันตรายมากน้องๆ โอ้ ปกครองปอก แขนโครงนะครับระยะเวลาเอฟเฟกต์อ่ะ โอ้โหตอนนี้อยากได้พลังแม่เหล็กมากเลยนะ เอาละครับซอมบี้กำลังมาเวรกรรม จริงอยากได้อีกสักเวลนึงนะ แต่คงไม่ทันนะ มาแล้วครับไอ้ซอมบี้มันก็คือเจ้านี่นี่เองครับ เจ้าผีเสื้อนี่นะ เราก็ไม่ต้องเดินครับ ไม่ต้องเดินนะน้อง ไม่เดินก็ไม่โดนพิษนะ เอาละถ้าไม่เดินก็ไม่โดนพิษนะ อย่าเผลอไปเหยียบแล้วกันครับนี่ฮะหยุดก่อน หยุดไว้เลยนะ หยุดไว้เลยนะเธอ อย่าเข้ามาใกล้ฉัน อย่าเข้ามาใกล้ฉันโอ้โห พิษรอบตัวครับ พิษรอบตัวฮะ จะเดินเด็ดขาดนะน้องๆนะ พอมันจังหวะมันหมดแล้วค่อยเดินนะ นี่ฮะ ไม่แข็งไม่แรงนะครับพลังอิดกับโอ้โหบอสมาอีกแล้ววะ ยังไม่ทันไรเลยบอสมาอีกแล้วครับ เอาเวรละ โอ้โหบอสตัวนี้ โอ้โหพลังเราขึ้นพอดีครับ มันมีพลังกู้เมืองฟิตเนสนะ ที่เอาอิดแล้วนะครับไหนๆก็มาทางนี้แล้วไหนๆก็มาทางอิดแล้วครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ้โห ครับ เจ้านี่ โอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้ยอย่าไอ้ลูกบอล ไอ้ลูกบอล เฮ้ยโอ้โหโอ้โห อ้าวโอ้โหผ่านครับ เกือบไม่ผ่านน้องๆได้3อันได้หลายๆอันสักทีเถอะครับ โอ้ยาก ดาบ โอเค ได้ XP เป็น24นะแล้วก็ดาบคาตานะนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ ล่วงเวลานะปลอกแขน เอาดูดเข้ามาครับแจ๋ว โอ้โหได้แค่อันเดียวเองเหรอ งานเข้าแล้ววะ คิดเต็มเลยครับ เอาละฆ่าเจ้านี่ก่อน ฆ่าเจ้านี่ก่อน เราได้นะครับ นี่นะโอ้โหพลังขั้นสุดยอดมาแล้วครับ ดูซิว่าจะได้อะไรนะ ขอพลังขั้นสุดยอดทีอะ เอาได้แล้วครับ3อันโอเคแจ๋วฮะ กลับขั้วนะลูกดอกแม่เหล็กครับกระสุนพลังสูงแล้วก็กระสุนชาร์จนะ เพิ่มพลังแอตแทกกำลังโจมตีความรวดเร็วขึ้น โอ้สวยครับ นี่มันเป็นพลังของบูมแมลงแน่นอนนะโอ้โห เอา XP แล้วกันครับ ระยะยาวเราจะได้เก่งนะ ค่อยๆเก็บไปนะครับน้องๆ อย่าใจร้อนนะด่านนี้ ถึงเราจะแกร่งขึ้นนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งประมาทนะ มาอีกแล้วว่ะเจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้ โอ้โห บวก attack 30% ครับ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยน้องๆตายว่ะ ตายแง่เลยว่ะ เราต้องเดินหนีโอ้โห อะไรดีวะเนี่ย ดาบแล้วครับ วางดาบคาตานะเรา โอ้โห โอ้โหเกือบไม่รอดน้องๆ โอ้โหเอาได้ทุกท่าเด้อขอแล้วครับ รถไฟนำโชคมาแล้วว่ะ ได้อะไรบ้าง มาแล้วตอนนี้ อะไรเอ่ย โดรนเอเครื่องดูด ระยะเก็บ 400% ครับช่วงเวลาโจมตี 16 -16 นะช่วงเวลาโจมตี -14 damage เพิ่มขึ้นระยะเวลาเอฟเฟกต์ โหจอทำลายมาแล้ว มาดิ จอทำลายมาแล้วว่ะ เอาเลยครับโอ้โหแต่ว่าเจ้าพวกนี้มันอึดมากแล้วน้องๆ เฮ้ยเอาอะไรดีวะ ขึ้นแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยครับ มันจะมาทำอะไรของข้าโอ้โห โอ้โห ปอกแขนนะครับเอาอะไรวะเนี่ยไม่เอาอันใหม่แล้ว อันใหม่ไม่มีประโยชน์แล้วนะน้อง แต่พลังอิฐนี่คือห่วยมากนะครับพี่เก็บบอกเลยนะ ณจุดนี้พลังอิฐคือห่วยมาก สอนสวัสด เอามาทำไมวะ เอาสอนสวัสดมาก็ได้ เอาเว้ยละบอสมาว่ะ อะไรวะยังไม่เก่งเลยโอ้โหบอสมาแล้วครับ เวละเอ้ยยา อ๋อบอสจอมเขมือบ บอสจอมเขมือบมาครับ เอ้ยยา โอ้โหบอสจอมเขมือบเวละ เอ้ยโอ้โห เหลือเลือดนิดเดียวน้อง ไม่มันก็เราว่าต้องตายก่อนแล้วครับ บอสจอมเขมือบ โอ้ยตายเลย มาแล้วเจ้าบอสจอมเขมือบแก อุ้ยโอ้โหโอ้โห มาดิโอ้โหโอ้โห มาดิวะ บอสจอมเขมือบ บอสจอมเขมือบเรียบร้อยฮะ เอาเลยครับ และแล้วเราก็ชนะแล้วนะครับ ชัยชนะด่านที่2ครับโอ้โหอย่างง่ายดายครับน้อง โอ้โหบอสจอมเขมือบเสร็จดิ ยังไม่ทันจะทำอะไรเราเลยครับ และปลดล็อกด่านใหม่ครับลานจอดรถใต้ดินนะ ไม่มีรถคันไหนที่ออกไปจากที่นี่ได้ตั้งแต่เกิดหายนะโอ้โห หมดร้านจริงครับรายได้ด่วนปลดล็อกรายได้ด่วน ทดสอบปลดล็อกครับ มาอีกแล้วครับโอ้โหมีทั้งการทดสอบทั้ง รายได้ด่วนนะ โอเค โอ้โหรอดชีวิตมากกว่า2นาทีเพื่อเคลมว่ะ ฮะ เอาเลยครับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะสำหรับ ด่านที่2นะครับเราก็สามารถ ปลดล็อกได้แล้วนะน้องๆนะ โอ้โห ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกมSurvivor.io นะ โอ้โห ยากจริงๆ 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 วิวัฒนาการ คุณต้องการ DNA ทอง1หน่วย อ๋อ เราต้องไปวิวัฒนาการตรงทดสอบนี่นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง PJIB GAMER นะ แล้วก็เกม Survivor.io นะครับ ใครชอบก็มาคอมเมนต์หน่อยนะ ใครไม่ชอบก็ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ก็ไม่ต้องดู <laughs> นะครับ แต่ถ้าใครชอบก็มาคอมเมนต์ให้หน่อยนะ โอเค คลิปนี้ไว้ประมาณนี้ครับ ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาติดตามการทำ quest อื่นๆต่อนะครับผม บ๊ายบายจ้า